การเดินทางอาจไม่สวยหรูแต่ความเป็นครูก้าวต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาหงสมศรีครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดธรรมถาวร กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพกระสังหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะค่ะ หลักการอ่านและเขียนภาษาไทยเป็นทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้ของวิชาอื่นๆนะคะ ดังนั้นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะต้องรู้หลักและกฎเกณฑ์ของการเรียนรู้ภาษาไทย อย่างเช่น พยัญชนะ สระ มาตราตัวสะกด อักษรนำ และการสะกดคำนะคะค่ะ และสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเรียงลำดับจากง่ายไปสู่เรื่องยากนะคะ เพื่อเป็นบันไดเชื่อมสู่การเรียนรู้วิชาอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบการเรียนออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องมาตราแม่กอกา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ สาระที่สี่ ข้อที่หนึ่งนะคะ เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาของภาษา และรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติค่ะ ตัวชี้วัดชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และตัวเลขไทยค่ะ ตัวชี้วัดข้อที่สองนะคะ เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ สำหรับเมื่อจบการเรียนในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้รับนะคะ มีความสามารถ หนึ่ง บอกได้นะคะว่าตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบได้ ข้อที่สอง สะกดและอ่านคำตามที่กำหนดให้ได้ค่ะ ข้อที่สาม แยกส่วนประกอบของคำในตารางได้ ข้อที่สี่ ร้องเพลงมาตรากอไก่ได้ค่ะ ข้อที่หก บอกคุณสมบัติของคำมาตราแม่กอกาได้ และข้อสุดท้ายนะคะ สามารถแยกประเภทสัตว์บก สัตว์น้ำจากคำกลอนได้นั่นเองนะคะ นั้นเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนเอ่ออยู่ในชั้นเรียนหรือว่าเอ่อเรียนอยู่ในห้องออนไลน์ เราต้องสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ ข้อแรกเด็กๆปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์เพื่อฟังคุณครูก่อน ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะอ่ะโอเค เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งใจเรียนแม่กอกานะคะ อ่ะทุกคนไม่เปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์ก่อนลูก
แม่กอกา คำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ แม่กอกา ประกอบไปด้วย พยัญชนะต้น บวกกับสระ บางคำอาจจะมีวรรณยุกต์ก็ได้ค่ะ
อ่ะตั้งใจฟังนะลูก ตั้งใจฟัง
เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำว่าไก่สะกดว่ากอไอไก่ไม่เอกไก่
อ่ะออกเสียงตามได้เลยนะคะกอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่
คะ คำว่าไก่ สะกด ว่ากอกาค่ะ
อ่ะออกเสียงเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะคำต่อไป
ต่อไปค่ะ
ตัวอย่างคำต่อไปนะคะคำว่าคำว่าอะไรคะ
วัว วอ
วัว
วัว วัว
วออัววัวนะคะ อ่าคำต่อไปเป็นคำว่าอะไรคะ
หอ
หมู หอมออู หมู คำกลอนแม่กอกาค่ะ อ่าเด็กๆอ่านแล้วนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มา สี่ห้าใบ อ่านตามเลยลูก อีแม่กา ก็มาไล่ อีแม่ไก่ ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูสะแหม แลปูนา กะปูม้า ปูทะเล ดูต่อไปนะคะ ตัวแรกอ่านว่าอะไรลูก เล เวลา นาที ขี่ม้า สาคู หรูหรา อ่า มาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ปริศนาคำทายกันลูก
กว่าค่ะ
อ่ะ เขาบอกว่า
ฉันเป็น
เป็นสัตว์ป่า อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจนะคะ จะตอบคำถามด้วยกันว่าเป็นตัวอะไรนะ
ฉันแล้ว
วิ่งแนวหนีไป เด็กๆคิดว่าอะไรคะ ใครตอบได้คะ ใครตอบได้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบเลยค่ะ ฉันเป็นสัตว์ป่านะ เฉลย เด็กๆคิดว่าอะไรคะ
ฉัน
เสือนั่นเองนะคะ ตัวอยู่ในป่านะคะ หน้าตาเหมือนแมว
เรามาทดสอบความรู้กันนะคะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะ เด็กๆเรียน
คำใด
อยู่ในแม่กอกา
แม่กอกา ระหว่างคำว่า คำว่าน้อง
เด็กๆคิดว่าคำไหนลูกระหว่างพี่กับน้อง
ลองคิดดูสิคะ
คำไหนลูก พี่นะคะเพราะพี่ไม่มีตัวสะกด ใช่ใครตอบถูกคะใครตอบถูก
น้องก็ ก็พี่นั่นเองค่ะ
อ่านะคะคำว่าพี่เป็นตัว
ตอบเพื่อนไหมคะ
ที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ
คำใด ไม่ใช่คำในแม่กอกา
คำใดไม่ใช่ลูก อ่าช่วยกันตอบแล้ว
นาฬิกา เก้า
ของเล่น
คำว่าของเล่น
อันไหนคะสามคำนี้อันไหนที่ไม่อยู่ในแม่กอกาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำไหนลูก อันไหนคะ
คำตอบก็คือ ของเล่นนั่นเองค่ะ
ของเล่นค่ะเพราะว่า มันมีตัวสะกดใช่ไหมคะคำว่าของเล่น
เมื่อนักเรียน
เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้เต้นเพลงนะคะ อ่าพร้อมนะคะ เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นวิดีโอไหมคะ อ่าเห็นอ่าทำท่าเลยลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน อ่ะน้องเมย่าอ้าวทำท่าเรียกมาคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ย อ้าว อ้าวทำท่าด้วยลูก ไหนน้องเมธไม่เห็นน้องเมธทำท่าเลย โอ้มาแล้ว กุ๊กกุ๊กไก่ ลูกมาจุ่มใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน มาหากินตามภาษาไก่เอ่ย อ่ะต่อไป มีอะไรอีกคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีคำอะไรอีกยกตัวอย่างอ่ะคนละหนึ่งคำดีกว่าน้องเมย่ายกมาอ่ะน้องเมย่าเปิดไมค์ยกตัวอย่างคำแม่กอกาให้คุณครูฟังหนึ่งคำค่ะ คำอะไรที่ไม่มีตัวสะกดที่เราอ่านเมื่อกี้นะลูก จำได้ไหมคะ <laughs> มีคำอะไรคะน้องเมย่าที่ไม่มีตัวสะกด คำว่าเสือได้ไหมคะเมื่อกี้ที่เราปริศนาคำทายคำว่าเสือ ใช่ไหมคะลูก เออเก่งมากมาดู เป็นไงคะจบแล้วงั้นก่อนที่วันนี้เราจะลากันไปนะคะคุณครูฝากงานนะคะ คุณครูให้เด็กๆไปหา สัตว์น้ำ กับสัตว์บก ที่อยู่ในมาตราแม่กอกา แล้วเขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะ สัตว์บกห้าคำ อ่ะสัตว์บกได้แก่อะไรบ้างคะในกลอนเมื่อกี้ในกลอนเด็กๆจำได้ไหมคะสัตว์บกมีอะไรบ้างคะ มีไก่ มีกาใช่ไหมคะ มีหมู มีอะไรอีกคะมีหมานั่นได้สี่ตัวแล้วเด็กๆหาเพิ่มอีกห้าตัวเป็นสัตว์บกนะคะ แล้วสัตว์น้ำล่ะคะสัตว์น้ำคือสัตว์ที่อยู่ในอาศัยอยู่ในน้ำนะคะในกลอนนะคะเมื่อกี้มีอะไรคะมีปลาทู มีอะไรอีกลูกอ่ะ มีเต่าไหม มีเต่าไหมลูกมีเต่ามีปู มีปลานะคะ เด็กๆหา คำที่คำในมาตราแม่กอกาที่เป็นสัตว์น้ำสัตว์บกอย่างละห้าคำ การบ้านนะลูกแล้วให้ลูกเขียนให้เด็กๆเขียนแจกลูกสะกดคำลงในวิชา ในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ นะคะเด็กๆอ่าทำได้ไหมลูกเข้าใจไหมคะ เก่งมากค่ะเล่มนั้นแหละลูกเล่มนี้เลยน้องเมย่าเอามาโชว์นะคะหนูเขียนไปนะคะสัตว์บกห้าคำสัตว์น้ำห้าคำนะคะ อ่าวันนี้เป็นไงสนุกกันไหมลูก สนุกแล้วนะคะสนุกค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูขอบคุณเด็กๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลูกสวัสดีค่ะ อ่าจบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัส สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ที่โรงเรียนดังนั้นครูและนักเรียนจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิถีใหม่เป็นการเรียนผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์การอ่านการเขียนมาตราตัวสะกดแม่กอกาในสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดให้กำลังใจและกดแชร์ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ